ยินดีต้อนรับสู่รายการฟังไว้ดีกว่าพังเองค่ะ คุณคิดว่า Starbucks คือแค่ร้านกาแฟหรือเปล่า ความจริงแล้วเบื้องหลัง Starbucks ไม่ได้เริ่มจากกาแฟค่ะ แต่มันเริ่มจากคำสัญญาของชายคนหนึ่ง ที่เคยเห็นพ่อของเขาล้มลง เพราะสังคมไม่เคยดูแลคนทำงานธรรมดาธรรมดาเลย Howard Schultz เกิดในครอบครัวยากจนที่บรุกลิน นิวยอร์ก พ่อของเขาทำงานใช้แรงงานรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีสวัสดิการใด ๆ เลย วันหนึ่งพ่อของเขาบาดเจ็บจากการทำงาน แต่ก็ไม่มีประกันใด ๆ มาคุ้มครอง ครอบครัวแทบไม่มีเงินจะอยู่รอด Howard ในวัยเด็กเห็นภาพนั้นชัดเจน เห็นความทุกข์ยากของครอบครัวที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และเขาได้สัญญากับตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งฉันมีธุรกิจ ฉันจะไม่ปล่อยให้คนของฉันต้องเจอชะตาแบบพ่ออีก ต่อมาเมื่อเขาได้เข้ามาบริหาร Starbucks จากร้านกาแฟเล็กๆ ในซีแอตเทิลเขาไม่ได้คิดแค่ว่าจะขายกาแฟอร่อยๆ เท่านั้น แต่เขาคิดว่า Starbucks จะเป็นสถานที่ที่ดูแลทั้งลูกค้าและดูแลพนักงานเหมือนครอบครัว Schultz เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการอเมริกันยุคแรก ๆ ที่ให้สวัสดิการพนักงานเต็มรูปแบบ แม้แต่บาริสต้าพาร์ทไทม์ก็มีสิทธิ์ได้ประกันสุขภาพ หุ้นของบริษัทและโอกาสในการเติบโต เขายังสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ ไม่ใช่แค่คนชงกาแฟ เขาเรียกพนักงานว่า partners แทนที่จะเป็น employees เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วมในความสำเร็จของบริษัท ผลลัพธ์คือ Starbucks ขยายไปทั่วโลก ไม่ใช่เพราะกาแฟถูกที่สุด แต่เพราะมันเป็นประสบการณ์และความรู้สึกที่ได้รับการดูแลทั้งในฐานะพนักงานและลูกค้า บทเรียนจาก Howard Schultz คือ ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการขายสินค้าที่ดีที่สุดเสมอไป แต่เกิดจากการสร้างคุณค่าที่ดูแลผู้คนทั้งลูกค้าและคนในองค์กร กาแฟสักแก้วอาจหมดไปใน 10 นาที แต่ความรู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญนั้นจะอยู่กับพวกเขาไปตลอด เมื่อพนักงานรู้สึกว่าได้รับการดูแล เขาก็จะดูแลลูกค้าด้วยใจจริง และเมื่อลูกค้ารู้สึกดี พวกเขาก็จะกลับมาอีก นี่คือวงจรแห่งความสำเร็จที่ชอลต์สร้างขึ้น แล้วคุณล่ะคิดว่าธุรกิจในอนาคตควรดูแลพนักงานแบบไหนถึงจะยั่งยืน หรือคุณเคยเจอประสบการณ์การทำงานที่ทำให้รู้สึกว่า ได้รับการดูแลจริง ๆ บ้างไหม คอมเมนต์บอกดิฉันหน่อยค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Real Lessons from Real People เพราะทุกตอนเราจะเล่าเรื่องจริง ที่กลายเป็นบทเรียนจริง ให้คุณได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ตอนหน้าเราจะมาดูว่าผู้หญิงคนหนึ่งสร้าง Empire Fashion โดยไม่มีใครเชื่อในตัวเธอเลย แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟัง ฟังไว้ไม่ต้องพังเองตอนนี้ค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืม Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ เพราะในโลกนี้การเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น มันดีกว่าการไปพังด้วยตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ